นี่พริกเราก็ตากแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือพริกที่แห้งแล้วนะ เราก็จะเอาไปอบนะคะ เราใช้วิธีการอบเอาเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ถาดเลย อบสักสองรอบเลยเนาะ ได้ไหวนะ อบประมาณไม่ถึงห้านาทีนะคะ เราก็จะเอาเข้า เราก็จะเอาเข้าตู้อบแล้วนะคะ เราจะอบประมาณสักสามนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอบเสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นนะคะ ได้หรือยัง นี่เลย เห็นไหมคะ เราก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีสีนะคะ สีดำๆนิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ถึงขนาดต้องให้ไหม้นะคะ สีเวลาเราปั่นออกมาพริกป่นเราก็จะสวยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ